สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาพาทำแบบฝึกหัดที่ 7.7 การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีด พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดในหน้า 186 นะคะ ข้อ 1 อ่านน้ำหนัก เติมตัวเลข แสดงจำนวน และเติมคำว่า หนักกว่า หรือเบากว่า เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากภาพแรกนะคะ เป็นภาพผักชีนะคะลูก ผักชีหนักกี่ขีดคะลูก เด็กๆช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 หนัก 5 ขีดนะคะ จากหน้าปัดนะคะ เข็มชี้ที่จำนวน 5 ขีดนะคะ ต่อไปค่ะ มะระค่ะ หนักเท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆดูนะคะ เข็มชี้ที่เลข 1 นะคะ แสดงว่าเป็น 1 กิโล 1 กิโลกรัมมีกี่ขีดคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ 10 ขีดนะคะ 10 ขีดกับอีก 1 ขีดนะคะ รวมเป็น 11 ขีดค่ะ เก่งมากค่ะลูก ต่อไปค่ะ ฟักเขียวนะคะ ฟักเขียวหนักเท่าไหร่คะลูก เด็กๆ นับนะคะ บนหน้าปัดนะคะ เข็มชี้ที่จำนวนกี่ขีดคะลูก 1 2 3 4 5 6 7 7 ขีดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านน้ำหนักนะคะ แล้วก็เติมคำว่าหนักกว่าหรือเบากว่านะคะเมื่อกี้เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรหนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เขาถามว่าฟักเขียวนะคะกับผักชี ฟักเขียวหนักกว่าหรือเบากว่าผักชีคะลูก หนักกว่านะคะ เพราะอะไรคะ เพราะหนัก 7 ขีด ส่วนผักชีหนัก 5 ขีด เก่งมากค่ะลูกอ้าว แล้วหนักกว่ากันอยู่เท่าไหร่คะ เด็กๆมีวิธีคิดยังไงคะในข้อนี้ เอาอะไรคะ เอา 7 นะคะ 7 ขีดลบด้วยเท่าไหร่คะ ลบด้วย 5 ใช่ไหมคะลูก เท่ากับอะไรใช่ไหมคะ 7 ลบ 5 เท่ากับอะไรคะลูก นับต่อจาก 5 ไปให้ถึง 7 ค่ะลูก นับได้กี่ครั้งคะ 2 ครั้งนะคะ เก่งมากค่ะลูก เพราะฉะนั้นฟักเขียวจะหนักกว่าผักชีอยู่ 2 ขีดนะคะ ต่อไป ผักชีล่ะคะลูก หนักกว่าหรือเบากว่าฟักเขียวคะ เมื่อกี้ฟักเขียวหนักกว่าผักชี อันนี้ผักชีก็ต้องเป็นไงลูก เบากว่าฟักเขียวนะคะ แล้วเบากว่าอยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ 2 ขีดนะคะ ต่อไปไปดูมะระกับผักชีค่ะ มะระหนัก 11 ขีด ผักชีหนัก 5 ขีด แสดงว่ามะระหนักกว่าหรือเบากว่าผักชีคะลูก เก่งมากค่ะ หนักกว่า แล้วหนักกว่าอยู่เท่าไหร่คะ เด็กๆมีวิธีคิดยังไงคะลูกในข้อนี้ เด็กๆก็เอาอะไรคะ 11 ใช่ไหมคะลูก 11 ลบกับ 5 ใช่ไหมคะ 11 ลบ 5 เท่ากับอะไรคะลูก นับจาก 5 ไปจนถึง 11 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้ 6 นะคะ ดังนั้นมะระจะหนักกว่าผักชีอยู่ 6 ขีดนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าผักชี หนักกว่าหรือเบากว่ามะระคะลูก เบากว่านะคะ เบากว่าอยู่ 6 ขีดนะคะ ข้อนี้ตอบเหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ฟักเขียวกับมะระนะคะ ฟักเขียวหนักกว่าหรือเบากว่ามะระคะลูก มะระ 11 ฟักเขียว 7 นะคะ แสดงว่าฟักเขียวเป็นยังไงลูก เบากว่ามะระนะคะ แล้วเด็กๆมีวิธีคิดยังไงคะในข้อนี้ เอา 11 นะคะ ลบด้วยอะไรคะลูก ลบด้วย 7 ขีดนะคะ เท่ากับอะไรใช่ไหมคะ อ้าว 11 ลบ 7 เท่ากับอะไรคะลูก นับต่อจาก 7 ไปจนถึง 11 ได้ 4 นะคะ เก่งมากค่ะ ดังนั้นฟักเขียวจะเบากว่ามะระอยู่ 4 ขีดนะคะ อ้าว แล้วมะระล่ะคะลูก หนักกว่าหรือเบากว่าฟักเขียวคะ หนักกว่า เก่งมากค่ะ แล้วหนักกว่าอยู่เท่าไหร่คะลูก 4 ขีด เก่งมากค่ะ เอาไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปข้อ2เขาบอกว่าอ่านน้ำหนักเติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกและเขียนเครื่องหมายกากบาท หน้าข้อความที่ผิดนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ ภาพแรกนะคะถั่วแดงหนักกี่ขีดคะลูก ดูเข็มชี้นะคะที่หน้าปัดตาชั่งค่ะเข็มชี้ที่เลข1แสดงว่าถั่วแดงหนักกี่ขีดคะลูก1กิโลมีกี่ขีดคะ10ขีดนะคะเก่งมากค่ะต่อไปมะเขือพวงหนักเท่าไหร่คะลูก เด็กๆดูหน้าที่หน้าปัดนะคะแล้วก็นับนะคะว่าเข็มชี้ที่ตรงไหนนะคะลูก เข็มชี้ที่1 2 2ขีดนะคะ ต่อไปค่ะหน่อไม้หนักกี่ขีดคะลูก ดูที่เข็มชี้นะคะ เข็มชี้เลยเลข1มาอีกกี่ขีดคะลูก ถ้าเข็มชี้ที่เลข1ก็คือ1กิโลกรัมหรือจำนวนกี่ขีดคะเด็กๆ10ขีดนะคะแล้วเข็มชี้เลยมาอีกกี่ขีดคะลูก1 2 3 4 5นะคะ10ขีดกับอีก5ขีด รวมกันก็เป็น15ขีดนะคะ1กิโลกับ5ขีดก็ได้นะคะแต่อันนี้เราจะเปรียบเทียบเป็นขีดนะคะ ทีนี้เราไปเขียนเครื่องหมายถูกและเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความกันดีกว่าค่ะ ข้อ1นะคะเขาบอกว่าถั่วแดงหนักกว่าหน่อไม้5ขีด ถูกไหมคะลูกข้อความนี้เมื่อกี้ถั่วแดงหนักเท่าไหร่คะ10ขีดแต่หน่อไม้หนัก5ขีดดังนั้นถั่วแดงหนักกว่าหรือเบากว่าคะ ถั่วแดงเป็นไงลูก ขอโทษค่ะเมื่อกี้หน่อไม้หนัก15ขีดนะคะ ถั่วแดงหนัก10ขีดเขาบอกว่าถั่วแดงหนักกว่าหน่อไม้5ขีด นะคะ ดังนั้นนะคะ ถั่วแดงหนักกว่าหรือเบากว่าหน่อไม้คะลูก เบากว่านะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ทำเครื่องหมายอะไรคะลูก กากบาทนะคะต่อไปข้อ2นะคะ เขาบอกว่าหน่อไม้เบากว่ามะเขือพวง13ขีด หน่อไม้นะคะหนัก15ขีด มะเขือพวงหนัก2ขีดดังนั้นหน่อไม้เบากว่าหรือหนักกว่ามะเขือพวงคะลูก หนักกว่าดังนั้นข้อความอันนี้ถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายกากบาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 มะเขือพวงเบากว่าถั่วแดง 8 ขีด มะเขือพวงหนัก 2 ขีด ถั่วแดงหนัก 10 ขีดนะคะ ดังนั้นมะเขือพวงเป็นไงคะลูก เบากว่านะคะ ถั่วแดงอยู่ 8 ขีดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ทำไงคะลูก เอา 10 ใช่ไหมคะ 10 ลบกับ 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 8 ใช่ไหมคะลูก ดังนั้นข้อนี้เป็นยังไงคะ ถูกหรือผิดคะ ถูกนะคะ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวง 5 ขีด ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ถั่วแดงหนัก 10 ขีด มะเขือพวงนะคะ หนัก 2 ขีด ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวง 5 ขีด ใช่หรือเปล่าลูก เมื่อกี้เราเอา 10 ลบกับ 2 ได้เท่าไหร่นะคะ ได้ 8 ใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ ถั่วแดงหนักกว่ามะเขือพวง 5 ขีดไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่เครื่องหมาย กากบาทนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะลูก ข้อที่ 5 มะเขือพวงหนักกว่าถั่วแดง 8 ขีด มะเขือพวงหนักเท่าไหร่ลูก หนัก 2 ขีด แต่ถั่วแดงหนัก 8 ขีด แสดงว่ามะเขือพวงหนักกว่าหรือเบากว่าคะลูก เบากว่าถั่วแดง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะลูก ผิดนะคะ ต้องใส่เครื่องหมายกากบาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ หน่อไม้หนักเท่ากับถั่วแดง ใช่หรือเปล่าคะลูก ถั่วแดงหนัก 10 ขีดนะคะ หน่อไม้หนักเท่าไหร่นะคะ 15 ขีด 15 กับ 10 หนักเท่ากันไหมคะ ไม่เท่านะคะ หน่อไม้จะหนักมากกว่าถั่วแดงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะลูก ผิดนะคะ ต้องใส่เครื่องหมายกากบาทนะคะ เด็กๆ ไปดูแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าเติมคำตอบ ภาพแรกนะคะ น้อยหน่าหนัก 15 ขีด ต่อไปภาพที่ 2 ด้านซ้ายมือนะคะ เขาบอกว่ามังคุดเบากว่าน้อยหน่า 3 ขีด มังคุดเบากว่าน้อยหน่า 3 ขีด ต้องเอาน้ำหนักของน้อยหน่ากับ มังคุดมาทำอะไรกันลูก มาลบกันนะคะ ในข้อนี้ก็เอาอะไรคะ น้ำหนักของน้อยหน่าก็คือ 15 ขีดนะคะ ลบกับ 3 นะคะลูก เท่ากับอะไรนะคะมีอยู่ 15 หักออก 3 เท่ากับอะไรคะลูก เท่ากับ 12 นะคะ เก่งมากค่ะ ดังนั้นมังคุดหนัก 12 ขีดนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าลิ้นจี่หนักเท่ากับมังคุด เมื่อกี้มังคุดหนักเท่าไหร่คะลูก 12 ขีด ดังนั้นลิ้นจี่ก็ต้องหนัก 12 ขีดเท่ากันนะคะไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเขาบอกว่า ลองกองเบากว่าลิ้นจี่ 5 ขีดนะคะ เมื่อกี้ลิ้นจี่หนักเท่าไหร่ลูก 12 ขีดนะคะต้องเอามาทำยังไงกันคะลูก ลิ้นจี่ 12 ใช่ไหมคะ แต่ลองกองเบากว่า 5 ก็ต้องเอา 12 มาลบด้วย 5 นะคะ เท่ากับอะไรนะคะ ในข้อนี้12 ลบ 5 เท่ากับอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เท่ากับ 7 ดังนั้นลองกองก็จะหนัก 7 ขีดนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า กล้วยหนักกว่ามังคุด 2 ขีด เมื่อกี้มังคุดหนักเท่าไหร่คะลูก มังคุดหนัก 12 นะคะ เราก็จะทำไมลูก เอา 12 มาบวกกับ 2 นะคะ 12 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ นับต่อจาก 12 ไปอีก 2 ครั้ง ก็จะได้เท่ากับ 14 นะคะ เก่งมากค่ะ ดังนั้นกล้วยหนัก 14 ขีดนะคะ ในข้อนี้ ต่อไปเขาถามว่าอะไรหนักที่สุดคะ ผลไม้อะไรหนักที่สุดคะ เก่งมากค่ะ น้อยนา เพราะอะไรคะ น้อยนาหนัก 15 ขีดใช่ไหมคะ ต่อไปผลไม้อะไรเบาที่สุดคะ เก่งมากค่ะ ลองกอง เพราะลองกองหนัก 7 ขีดนะคะ เรามาสรุปนะคะ ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะ ในวันนี้นะคะก็คือ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งใช่ไหมคะ เป็นการบอกว่าของสิ่งใดหนักเท่ากัน หนักกว่ากัน หรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจจะมีหน่วยเป็นขีดนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ